เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับเกม Mahjong Ways 2เช่นเคยกับไฟเยอร์นักกดโน1นะครับผม วันนี้ทุน 5,000 นะฮะ bet หนักๆไปเลยนะฮะ100 กันเลยนะฮะ วันนี้ Mahjong Ways 2กันนะฮะ โอเคไป คลิปนี้จะมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับมากดเทอร์โบกันหน่อย โอ้โห ไม่เข้าเลยคุณผู้ชม เอาไหลมาแล้วยังไงเอ่ยวายมาอีกไหลมาอีก เอามี free game คุณผู้ชม โอ้โหหมุนไม่ทันไร free game มาอีกแล้วนะฮะ จังหวะนี้ ไป
二条，
โอ้โหแม่มาถึงก็ไหลไป900เลยนะคุณผู้ชม
东园一点红，
โอ้โหแม่
红。
ไหลโอ้โหคุณผู้ชม 2,400 เอาไหลไม่หยุดแล้วคราวนี้ยังไงเอ่ยมาอีกโอ้โหคุณผู้ชม ไหลรัวๆกันเลยนะฮะ โอเคเลยจังหวะนี้มา ไปต่อ ฮึบ วายมา
三红，
ต่อไหมไม่มีนะฮะ ไปต่อโอ้โหหน้าวายมาอีกแล้วคุณผู้ชม
五条，
โอ้โหหน้าวายมาอีก3แถวคุณผู้ชม มา เฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชม แตกดีมากเลยนะรอบนี้โอ้โหแม่ สุดยอดไปเลย ทุน 5,000 ตอนนี้ได้มา 6,000 แล้วนะฮะ เบ็ดละ100นะครับผม ไป ครั้งสุดท้ายปึ๊บ
五条，
ไหลหน่อยไหม ไหลมาอีกไหม ไหลมาอีกดีโอ้โหวาย3แถวอย่างนี้
二条，
เสียดายไม่มีตัวเชื่อมนะครับผม สุดยอดมากๆ 7,600 กันเลยนะ โอ้โหแม่ เราต้องเพิ่มเบ็ดให้มันเสียวๆไส้กันหน่อยคุณผู้ชมไป วายมา
二条，
ไหลมาอีกไหมเล่าโอ้โห ไป มีวายมานะ
五条，二条，
เหอะวายมาอีกนะครับคุณผู้ชมตัวเชื่อมแบบนี้ เอาหน้าใหญ่หน้าเต็มกันเลย
二条，
หน้าเต็มกันเลยทีเดียว
东园一点红。
โอ้โห 4,800 เดี๋ยวนะแตก โอ้โห นึกว่าเล่นเข้าฟรีเกมนะครับเนี่ย 6,900 เลยนะ โอ้โห ไหลรัวๆเลยคุณผู้ชม ไป โอ้โห มาเป็นแถวเลย แถวสวยงาม โอ้โห แถวสวยงามอีกแล้ว ยังไงมีตัวเชื่อมไหม ไม่มีตัวเชื่อมนะ
五条，
มาอีก
五条，二条，
ไหลต่อ วายมา มีตัวเชื่อมไหมเอ่ย
东园一点红，
มีตัวเชื่อมเต็มๆแบบนี้ ไหลต่อไม่รอแล้ว โอ้โห โอ้โหไหลอีกคุณผู้ชม
东园一点红，
มาต่ออีกคุณผู้ชม
五条，
เอามาอีกคุณผู้ชม ไหลไม่หยุดแล้วคราวนี้ โอ้โห แตกอยู่6,000 กว่าเลยนะฮะ สุดยอดมากๆเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห แม่ เยี่ยมจริงๆเลย แม่ขอฟรีเกมอีกสักรอบได้ไหมเนี่ยมา เพิ่ม bet น่ากลัวกันหน่อยดีกว่านะครับ เพื่อความสนุกสนานนะฮะ
二条，
เอามาวายมา
二条，
เพิ่ม bet ก็ได้เลย ไหลมาอีก ไหลอีก ไหลอีกเอาไหลอีก
东园一点红，
ไหลมาอีกดิ โอ้โห สวยงามคุณผู้ชม ไหลต่อ
五条，
โอ้โห ไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม จังหวะนี้ โอ้โห ไหลแตกมาอีก 8,000 เลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดมากๆ ให้มันไหลรัวๆแบบนี้สิ โอ้โห พระเจ้า
五条，
โอ้โห ไหลยาวแน่นอนอย่างนี้ มีวายเต็มแถว วายเต็มแถววายมาอีกเต็มแถว
东园五条，
โอ้โห คุณผู้ชม
五条，
ไหลไม่หยุดแล้วอ่ะ จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห แม่
东园一点红。
มาอีก เอาละครับผม คุณผู้ชม โห ก็ได้โอเคมากเลยนะคะ ทุน 5,000 นะครับ โห แม่ แตกมาเป็น 40,000 เลยนะ คุณผู้ชม นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับผม กด Subscribe กันด้วยนะ และอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์นะครับผม กลุ่มนะครับผม ใครที่สนใจมาร่วมจอยด้วยกันก็อย่าลืมดูนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม